นักท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนยอดดอยอินทนนท์ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ เช้าวันนี้หมอกลงหนาอุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุทยานประกาศให้นักท่องเที่ยวที่จะขับขี่รถขึ้นไปเที่ยวก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าบริเวณนี้เป็นทางขึ้นลงเขาสูงชัน ถ้ามีหมอกลงก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนค่ะ นักท่องเที่ยวเริ่มไปเที่ยวชมความงามของทุ่งดอกบัวตองบนดอยแม่อูคออำเภอขุนยวม พื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ ตอนนี้ดอกเริ่มบานสะพรั่งกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้วนะคะ จะบานกันแบบนี้ไปจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาคมค่ะ ส่วนที่เชียงรายค่ะ จัดงานเทศกาลสีสันกาสลอง สองพันยี่สิบสาม ขึ้นบริเวณลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย เพื่อเป็นการรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาว ก็มีการแสดงเชิงวัฒนธรรม มีการจำหน่ายสินค้าให้กับประชาชนสร้างรายได้ให้กับชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยเฉพาะภูชีฟ้าอากาศเย็นนะคะ นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันคึกคักค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยช่วง สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ก็จะทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งในระยะแรก แล้วอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ